พี่ผมสงสัยว่าทำไมเขาต้องเคาะกันจังพวกช่างเนี่ย
ถ้าเป็นสมัยก่อนมันไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะต้องมานั่งวัดเหมือนสมัยนี้
อ่าฮะ
สมัยก่อนนะมานี่ก็ เคาะดูตัวถังว่าเหล็กหนาเหล็กบางความหนาความบางของสีถ้าเคาะแบบเนี้ยเราฟังอย่างนี้นะ นี่มันจะบางๆโอเคนี่คือรถแบบเดิมนะผมเปรียบเทียบนั่นเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยรถใหม่ๆอย่างเงี้ยแล้วที่รถที่แบบที่ผมมีเคลียร์สีมาบ้างนะ มันจะดูหนาๆเสียงมันจะ
เสียงมันจะตื้อๆป่ะ
ใช่ใช่มันจะไม่ป้องอ่ะ
เสียงมันจะไม่กังวานป่ะ
นี่มันจะหนาเลยอ่ะนะ
โอ้โห ถ้าบางๆโอเคแล้ว
ใช่ครับ
บางๆเสียงมันจะก้องๆกังวาน
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องวัดค่าของสีทันสมัยมากขึ้น
ง่ายขึ้นแล้วมานั่งเคาะ
มันก็ง่ายขึ้นแต่สมัยก่อนไม่มีผมกล้าพูดได้เลย
อ๋อนี่คือเทคนิคช่างสมัยก่อน
เทคนิคเลยครับเนี่ยเคาะฟังเสียงเลยรู้เลย
งั้นไอ้พวกเทพที่ไม่อยากเปลืองเงินก็เคาะแม่งเลยเคาะเอาแล้วกันใช้มือเอา
ดูพวกเม็ดสีประกอบด้วย
ต้องดูเม็ดสีประกอบด้วยนะ
เราก็ต้องดูว่าเม็ดสีเดิมเม็ดสีที่พ่นใหม่เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะพ่นมาเนี่ยมันมองแล้วมันจะเหมือนคล้ายๆกับเปลือกส้มเม็ดมันจะดูหยาบ
อ๋อมันขรุขระขรุขระหน่อย
ใช่ใช่มันจะไม่เรียบ
แต่ถ้าสีเดิมจากโรงงานมันเรียบเลย
มันสีมันจะเนียนไล่กันหมดเลยถ้าอู่ไม่เก่งเนี่ยถ้าพ่นสีมาเหรอมันก็ประตูหน้าประตูหลังสีคนละสีเอานี้กว่าลายหมักลุกมาเลยก็มีอ่ะ
แล้วทำสีจุดไหนที่คิดว่าแรงที่สุด
หลังคามันมองเหมือนกับว่ารถพลิกคว่ำแนะนำได้เลยนะถ้าใครมีรถถ้าหลังคาไม่เสียหายอย่าไปทำเป็นเด็ดขาดถ้าเก็บสีรอบล่างนะพวกริ้วรอยพวกนี้เก็บได้เราดูออกอยู่แล้วว่ารถมันทำมาเพื่ออะไรมันก็ต้องถอดดูพวกเม็ดอาร์คโครงสร้างของตัวรถอะครับรถทุกคันผ่านการคัดกรองเต็นท์คุณพงษ์การันตีคุณภาพครับ
ขอบคุณคลิปคุณภาพจากพี่เกชาด้วยครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครสงสัยตรงไหนอยากรู้อะไรอีกคอมเมนต์มาได้เลยครับ